You you soft มากเลยนะว่า you เต้นอ่ะ you จะพลิ้วมาก
<laughs>
you know all of women in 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 there
อื ม อ๋อ
uh look at you.
พร้อมจะซื้อของกันหรือยัง วันนี้เรามีของมาขายนะ เตรียม เอฟ กันให้ดี แล้ววันนี้ไม่ได้มาคนเดียวมากับเจ้าของร้านเจนี่จัง โอ้โห สวัสดีครับเจ๊
สวัสดีค่ะ
อ่าถามเจ๊ก่อนปกติเจ๊เคยขายของกับฝรั่งชาวต่างชาติไหมครับ
ก็มีบ้างใช่แล้วก็พูดแบบ
มีบ้าง
snake snake fish fish ไปอะ
ก็คืองูงูปลาปลาแต่ก็ขายได้
ใช่แต่ก็ขายได้นะเอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะได้เรียนรู้กันว่าการขายของหรือการสื่อสารกับฝรั่งในภาษาอังกฤษเราจะทำกันยังไงฮะเจ๊
เอออยากรู้เหมือนกันเนี่ยอยากรู้
ให้เจ๊เป็นคนทำครับวันนี้
อ่ะอ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามีครูที่จะมาช่วยสอนเราด้วย ไปต้อนรับเลยคุณครูหวานสวัสดีครับคุณครูหวาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Hello everybody ครูหวานนะคะ ก็วันนี้นะคะ ครูจะมาช่วยสอนภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าอยากเราเป็นคนขายเนี่ยเราต้องพูดภาษาอังกฤษยังไง ให้ฝรั่งเข้าใจแล้วก็ขายของได้ด้วย
มีแม่ค้าต้องมีลูกค้าและลูกค้าอย่างที่บอกไปว่าต้องเป็นฝรั่งชาวต่างชาติ เพราะอย่างนั้น please welcome Mister Tom
Hello, hello.
Hello.
Nice to see you again, Tom.
How ah, nice to see you too. It's been,
Do you like shopping?
um shopping sometimes. I love to buy trainers. I really like trainers
Mm.
and shopping for at the supermarket.
But today you can spend all your money that you have เลยนะ Tom. Okay?
Well, I'm very rich.
โอ้โห
โอ้โห
เขาบอกว่า
<laughs>
พร้อมกันหรือยังครับ พร้อมที่จะขายหรือยังครับเจ๊
พร้อมมาก ๆ เลย
อ่า Tom, are you ready for shop?
I'm so ready.
Tom, today what do you want to buy?
Today, I would like to buy a special shirt for a New Year's party.
อ๋อ
เขาอยากได้
อะไรเจ๊
เสื้อเสื้อเสื้อแบบ special เขาจะใส่ไปงานปีใหม่
อ่ะ อันนี้ special พอไหมเจ๊
ไอ้ไอ้หืม
อ่า
ได้อยู่นะ
อ่า
ได้อยู่นะ อ่า
อ่า
อ่ะ you you wear นะ you ลองนะ
โอเค
you try เอ่อ I want you to try อ่า
โอเค I I try for you, Tom. โอเค
โอ้โห
โอ้
Tom is very handsome.
โอ้ look amazing, Tom.
Very good.
Woman, all of women in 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 there
อื ม อ๋อ
เอ่อ look at you เฮ้ย you I have promotion for you เลยนะ
อ๋อ
Only today.
<laughs>
Today is last day.
อืม
อืม Buy one free one อ่า
เออ
Ah,
เขา
you if you buy this นะ
เออ
I I will free for you this one. You I need you to buy it
เออ เออ
because it's Very แบบ is soft อะ you เวลา you walk อะเออ
อ่า
เวลา you แบบ dance you you soft มากเลยนะว่า you เต้นอะ you จะพลิ้วมาก you know อ่า
อ่าเดี๋ยวดูข้างหลังหน่อยเจ๊ขอดูข้างหลังหน่อย
อ่ะยังไงแล้วตัวนี้เขียนว่า อืม
เออ
confident ใช่
confident แปลว่าอะไรเจ๊เออบอกเขา
มั่นใจ
ไป
If you wear this นะ you have confidence.
เออเขาใส่ไซส์อะไร
Yes. What size you wear? What what wear you size? อะไรวะ
<laughs> ไม่เป็นไร
เออ you <laughs>
I think M. I think
อ่า
อ๋อ
อันนี้เลย อันนี้เลย เหมาะมาก ๆ เลย you จริง
เออ
ๆ This size M you know
อ๋อลองลอง
size M
it looks good.
Do you want me to try for you?
Yeah, can you try for me, please?
โอเคโอเค
<laughs> เอาไปเลย
มามา
เอาไป
มาไอ้โหผมช่วยเจ๊เต็มที่เลยนะเนี่ยเออ
โอ้โห เอาเงินเดือนไปเลย เอาโบนัสไปเลยโปรโมชั่นอยู่
เออ
โปรโมชั่น buy one free one for you เลยนะ
อืม
today
Amazing.
เออ
last day แล้ววันเนี้ย
I want it. I want it. Yeah, I want. I want it.
ไอ้
I really want to buy.
เฮ้ย
Buy one, get one free.
โอ้โห
<laughs>
เขาตบมือขายได้เอ
สุดยอด
ขายได้แล้วเจ๊ขายได้แล้วขายได้แล้ว
I want it.
โอนตังค์ด้วยนะโอนตังค์ด้วย
เอาตังค์เออเขาขายได้แล้ว
โอนตังค์ด้วยอ่า
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ
อ่ะ
ก่อนที่จะไปอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราขอฟังครูพี่หวานก่อนว่าครูพี่หวาน้
อ่าได
มีอะไรแนะนำพวกเราบ้างไหมครับครู
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ เป็นการขายของที่สนุกมาก แล้วก็ปิดการขายได้ด้วย Amazing well done ทีนี้นะคะมีคำศัพท์ที่ครูหวานอยากจะอาสอนในวันนี้นะคะ
อืม
คำแรกก็คือคำว่า stand out
อืม
คำว่า stand out ไม่ได้แปลว่ายืนออกไป แต่คำว่า stand out แปลว่าโดดเด่นค่ะ
ยืนข้างนอก <laughs>
คือแบบ
โอ
ยืนยืนหยัดอยู่หน้าคนอื่นเลยอย่างนี้
้ โอ้ ดูโดดเด่น
This shirt will make you stand out.
อ่า
It will make you stand out. เมื่อกี้ได้ยินคำว่า ตอนนี้สินค้าเรากำลังลดราคาอยู่นะ ซึ่งถ้าเราพูดประโยคนี้ได้รับรองเลยค่ะว่า
อืม
โอ้โห ทุกคนต้องหูผึ่งแล้วก็มาร้านเรา นั่นก็คือประโยคที่บอกว่า It's on sale now.
โอ
โอ้โห อันนี้ถ้นัดเลย อันนี้ ถนัดเลย
it's on sale now ไหนลองไหนลองครับ
อ่า It's on sale now.
อ่าครูครับขอถามหน่อยครับแล้วบางบางทีผมไปห้างแล้วผมเห็นเขาเขียนว่า
Yes.
discount มันใช้แตกต่างกันยังไงครับ
อะไรนะคะ It's on sale now แปลว่าตอนนี้ของเรากำลังลดราคาอยู่ ส่วนคำว่า discount ในที่นี้เนี่ยสามารถเป็นเป็นคำนามก็ได้ เช่น เธอลดราคาให้ฉันหน่อยได้ไหม
อืม
Can you give me some discount
อื ม
อ่า
please แบบนี้
เราขายสินค้าไปได้หนึ่งอย่างยังไม่ได้อะเรายังเตรียมของมาอีกเยอะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ๊ต้องพยายามขายต่อไปเรื่อยๆ
อืม
ให้คุณทอมเนี่ยเขาบอกเขารวยมากเขาเป็นนักท่องเที่ยวเขารวยมาก
โอ้ย เอาหมดกระเป๋าดิ
ทอม <laughs> เออ do you need something else?
You know, I would like to go to the mountain. So I what I really need, I need a sweater for cold weather.
อ๋อ โอ้ เขาบอกว่าไงบ้างครับเจ๊
เขาบอกว่าเขาจะไปภูเขา เขาหนาวมากเขาต้องการที่อบอุ่น
เจ๊ เขาหนาวมาก เออ
เขาต้องการเสื้อกันหนาวจ้ะ
โอ้อันนี้เหมาะกับเขามาก
ใช่ you
มันดูมาดแมนสุด
this one is เหมาะกับ you มาก
ๆยังไงเจ๊ ภาษาอังกฤษได้ไหมเจ๊
ภาษาอังกฤษขอคิดก่อนแป๊บหนึ่งเอาโห
<laughs> เออ
อ่ะ you Tom if you wear this นะ you will warm แบบว่า
อืม อ๋อ
if you cool อะ if you cool on your big mountain อะ
เนี่ย
if you wear this นะ
I have a question. What is, what is it made from? What is it made from?
อ่า
อ๋ออ๋อ made from in Thailand you
What is it made from?
in Thailand
ไม่ไม่เจ๊ตัวนี้เนี่ยข้างในอ่ะเขาทำมาจากแกะ
อ่ะอ่ะ อ๋อทำมาจากแกะ this one make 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 by แอแอแออย่างเงี้ย you
<laughs>
เออ
Oh, like maybe like a sheep?
you know เอา sheep อ้าวโห
อ้าวนี่เขารู้เขารู้เย้
คิดตั้งนาน คิดตั้งนานกว่าจะได้
เออ
sheep you sheep you and this one is when when เอ่อ
Ah, wool, wool.
เออ
yeah อ่ะ
What's the cost?
อะไร
How much money?
how much
อืม
you one thousand two hundred fifty
เฮ้ย
Dollars?
บาท
เฮ้ย
Oh, baht. It's okay.
no บาท you บาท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 
ห้ามดุลูกค้าห้ามดุลูกค้าเจ๊เดี๋ยวเขาไม่ซื้อใจเย็น
no
Can you make the price lower?
<laughs> yes I I will discount for you
ๆอะไรเจ๊อะไร
two hundred
เออ
Ooh,
two hundred
two hundred baht.
ว้า
yes
ว
Wow,
I discount for you
so good.
you buy เลย buy now เลย I I discount for you only one
อืม เออ
only you เลย
Okay, I buy now. I buy now.
โอ้
Take my
<laughs>
take my money.
ขายออกแล้วครับขายออก
เลิศเลิศ
ขายออกแล้วเจ๊ตีมือโอ้โห
<laughs>
รู้ไหมว่าวูคืออะไร
หมาป่าไงใช่ปะ
นั่นมันวูฟ
เอาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูหวานครับทอมเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยมันคือฮูฮูคืออะไรครับครูหวาน
ทีนี้คำว่า wool W O O L คำว่า wool แปลว่าขนแกะค่ะอ่าเราสามารถใช้เป็น it is made of wool แบบนี้ไปเลยค่ะ made of M A D E นะคะ
อืม
แล้ววันนี้ครูมีสองประโยคนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการขายในครั้งนี้ อันแรกคือมันจะทำให้คุณ warm ใช่ไหมคะ เมื่อกี้ก็คือใส่ปุ๊บ โอ้โห มันจะทำให้เรารู้สึกอบอุ่นเนี่ย เราสามารถใช้รูปประโยคที่บอกว่า it ซึ่ง it ในที่นี้ก็คืออาจจะเปลี่ยนไปอย่างอื่นก็ได้ อาจจะเป็นถุงเท้ารองเท้า เสื้อยืดอะไรก็แล้วแต่นะคะ It will keep you warm
อ่า
อ๋อ
it will keep you warm
เออก็
อ่า
แล้วก็อีกหนึ่งประโยคนะคะ คือเมื่อตะกี้ใช่ไหมคะ คุณทอมบอกว่า อุ้ยขอลดหน่อยได้ไหมเนี่ย เมื่อกี้เขาก็บอกว่า can you make the price lower low ก็คือต่ำเราก็บอกว่า yes sure I can give you some discount I can give you one thousand baht discount ใส่เป็น I can give you แล้วก็บอกเป็นราคาที่ลด แล้วก็ใส่คำว่า discount ต่อไปก็ได้ค่ะ
อื
อื
มแหม
ม
เดี๋ยวเราจำข้อหนึ่งและข้อสองไว้ก่อนเพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อการขายในชิ้นถัดไปโอเค and what are you looking for
Well, I really need um, a a beautiful bag
อืม
for uh, somebody special.
เขาบอกว่าเขาอยากได้กระเป๋าแบบให้คนแบบ
กระเป๋า
ให้คนแบบพิเศษอะเออ
อ๋อ
มีไหมในสต็อกก็มีไหม
ผมเห็นอยู่สองใบแต่ผมว่ามันมีใบหนึ่งที่มันเหมาะกับคนพิเศษมากเจ๊ใบนี้เลย
เออเออเออมามามา
ใบนี้ เจ๊
ยังไง
เล่าให้เขาฟังว่ามันดียังไง มันสีมันเป็นยังไงบ้าง
สวยมาก
ผมขอบอก
ยังไง
ข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยเจ๊
อ่ะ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 
ว่าอันนี้เนี่ยมันทำจากหนังสังเคราะห์พิเศษ
นั่นไง
ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้โดนไฟก็ไม่แห้งกรอบ
โอ้โห ใส่มูปะเนี่ย ใส่มูปะเนี่ย
อะ ไม่รู้อ่ะ
อ่ะ you I have I have very special special bag for you if you give someone special
อืม
someone special ของ you อะ
อืม
เครียด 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 อ่ะ you
อ่ะ เอามาที่น้ำหนักก็ได้เจ๊น้ำหนักมันเป็นยังไงน้ำหนัก
weight เหรอ ใช่ไหม
ก็ได้ก็ได้
เอา weight weight is light อ่ะ
อ่า
you เนี่ย you
อ่า
อ่ะเบา เบามากเลย
อ่า
I have a question actually. Um, are there any compartments inside? Can I see inside?
อ๋อ inside you โล่งมากเลย
Any? And can, could
มันทำมาจากอะไร
you
you can you show me more? I want you to to walk walk with it.
you นะ
I want to see.
you look at me นะ
Okay.
มัน
นี่มันเข้ากันจะตายดู
ไม่ได้เลยเจ๊โอ้โห
you โอ้โห
Okay.
and if you wear this oh in Paragon ก็ได้อยู่ <laughs> you so แบบไฮโซ
อ่ะได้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 อันนี้ทับศัพท์ได้อยู่
อ่า มันตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้
อ่าเออไฟไม่ไหม้จะพูดยังไงเออ
ไฟไม่ไหม้ไฟไม่ไหม้เอ่อ if you
อ่ะผมกิฟกิฟผมใบให้ก็ได้อ่ะ
เออเออยังไง
อ่ะอย่างแรกเราพูดว่าไฟ
ไฟ
ไม่สามารถ
อ่ะ
ไหม้ได้อ่ะอ่ะผมใบขนาดนี้แล้วเจ๊
ไฟ cannot burn this one
โอ้โหสุดยอดเจ๊จับมือ
เออ ทำไมคิดไม่ได้วะ
โอ้ยเออเขา
โอ้โห
How much is it?
ถามราคาไหม
How much เหรอ you you ฟังดีๆนะ
The price?
อ่ะ thirty thousand you
<laughs>
thirty thousand
Thirty thousand?
บาทบาท you บาท if you if you if you buy now นะ
อืม
I will give you some discount
โอ้ถูกต้องครับเจ๊
three
โอ้
three
Three baht. Three baht.
no three hundred
Oh.
โอ้
Hmm.
ลดไปเยอะมากขาดทุนมากเลยนะพวกเนี้ย
มันสิบเท่าเลยนะเจ๊
I think I have to get it. I have to.
What is your decision?
My decision is I want it. I want it.
เอาเจ๊เจ๊ทำได้ โอ้เจ๊โอ้ใคร
โอ้ยคอแห้งเลย
โอ้เหนื่อย ไปฟังครูพี่หวานกันบ้างดีกว่าครับครู
โอ้โห ได้เลยค่ะ นี่ขนาดฟังยังอยากได้กระเป๋าใบนี้เลยนะคะ
<laughs>
อันแรกคือคำว่า เบา น้ำหนักเบา
อืม
เราสามารถใช้ไปเลยว่า this bag is light
อ่า
This bag is life
อืม
อืม
yeah
life
หรือ this bag is heavy ที่แปลว่าหนักก็ได้
อ๋อ
อ๋อครูหวานนะครับให้สอนหน่อยว่าไอ้ใยสังเคราะห์ที่ผมกับน้องนิจังงงอยู่จริงๆเขาพูดว่าไงกันนะครับ
ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้คำว่า synthetic สะกดแบบ S Y N อ่านว่า sin T H E อ่านว่า th คือปกติมันจะอ่านว่า the แต่ว่าในกรณีนี้แล้วก็จะอ่านเป็น
ครับ ครับ
th แบบนี้นะคะ ต้องแลบลิ้นออกมาด้วย
แต่
เพราะมันเป็นเสียง th so th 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 th
แต่ แต่ แต่แต่
แล้วคำว่า tick T I C อ่านว่า tick
Synthetic.
อ่าเราสามารถแต่งประโยคว่า this bag is made of มาอีกแล้ว is made of is made of เราจดเราจำให้ให้ขึ้นใจเลยนะคะ เพราะว่าประธานกับกับวัสดุเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ
อ้าว
so
อืม
this bag
Bag
is
This bag
is
made
is made
made
of syn อะไรนะ synthetic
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 leather ใส่คำว่า leather ไปด้วยว่ามันเป็นหนังหนังสังเคราะห์พิเศษขึ้นมาค่ะ
leather. อืม
ครูครับ แล้วถ้าเกิดว่าตะกี้อะครับมันจะมีช่วงหนึ่งที่ว่าเราพยายามบอกเขาว่า เนี่ยโดนไฟมันไม่ไหม้ตกน้ำมันก็ไม่จม เราจะพูดกันยังไงดีครับว่ามันทนทานมากๆเลย
โอ้โห จริงๆ แล้วเราก็ก็ได้หลายประโยคอยู่นะ ถ้าเอาแบบง่ายๆเลยนะคะ
อืม
กันน้ำ waterproof
โอ้โห
กันไฟ กันไปให้มันโดน burn แล้วก็ใช้เป็น fireproof ก็ได้ค่ะ so it's
อ๋อ
Fireproof.
waterproof it's fireproof ก็ใช้เป็น this bag is อีกแล้วอ่า
อืม
this bag is
อ๋ อ
อ่า
waterproof this bag is fireproof
อืม อืมก็มา
อ
P R
เติมกันก็เนาะเออ this bag is
ืมเอาไปเติมง่ายๆ This bag is waterproof.
อืม
อ่า
อ่า
This bag is fireproof.
เอาละมาถึงบทสรุปกันดีกว่ารวมทั้งหมดแล้ว
อ่ะ
วันนี้เจ๊ยอดขายทั้งหมดที่จะเก็บเงินกับคุณทอม
อ่า
เท่าไหร่ฮะเจ๊คำนวณแล้ว
อ่ะ อันนี้ this one is three hundred baht. This one has two hundred
plus the last one is
two hundred
totally is
seven hundred.
อ๋อ
Your total is seven hundred baht.
เจ๊เนี่ย ซื้อเยอะขนาดนี้ เจ๊จะแถมอะไรอีกไหมอ่ะ
Look around. อ่า
อ๋อ
this one
เอออ่ะ
เอ้ย เหมาะมาก
ทอม
I give you for a special someone.
Free? For free.
Yes, free, free.
Whoa, okay.
Yes. โอ เคไหม
I like it.
โอเค
Yeah, okay.
you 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 want more ไหม You want more ไหม
I want it.
Anything else?
อ่า yes, I can give นะ
What about the hat?
เฮ้ยเจ๊
อันนี้เราต้อง
I want the hat.
อ่ะหมดหมดละหมดละอันนี้เอาไปใส่คู่กัน ทะเล
Joey to try the hat.
But it's for a woman, Tom.
นี่ไง you
Okay, it's okay.
this will set เนี่ยเอา
Wow. Oh, it's very beautiful.
Oh my God,
Very
นี่เหรอ
what I look like?
beautiful.
you ต้อง make bow ด้วยนะ You ต้อง make bow ด้วย Yes, you ต้อง make bow.
Oh, yeah, yeah, with the
โอเค
อ่า
bow. With the bow.
เอาละเราได้สรุปราคาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเรายังไม่รู้ที่จะส่งของคุณทอมเลยว่าเราจะส่งหมวกกระเป๋าและเสื้อผ้าเหล่านี้เนี่ยไปให้ที่ไหนเจ๊ลองถามและเจ๊จดเลยครับ
อืม อ่ะได้
ผมให้ยืมปากกา
Tom, I I I want เอ่อ I want เอ่อ I want know your address.
อืม
อืม
ส่งส่งอะไร
Send send send
send send send อ่า
send send อ่าอ่า send send for you this one เนี่ย
<laughs> เออ
all of this
เอ
Oh, you
อ่ะ
อ
can send to London, London in England, London in England.
อ่า for you. อ๋อ London and England โอเค
โอ้ my
ค่าส่งบานปานมากเลยอืมโอเค โอเค โอเค
but
ทำไม ทำไม
the London England is
No, no problem,
very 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 expensive to express this นะ
no problem. อ่า no problem, customer is God. อ่ะ
เฮ้ยเจ๊เดี๋ยวก่อน แล้วเขาจะโอนเงินให้เรายังไงอ่ะ
เฮ้ย you เอ่อ what you spend pay ไม่ เอ่อเอ่อ for อืม card or credit card?
Can I write a check?
อ๋อ check เออ
อ๋อได้ไหม
check เออ ได้ โอเคเดี๋ยวไปขึ้น
รับไหมเจ๊
รับ yes.
เอาละมาถึงครูพี่หวานกันบ้างดีกว่าครับครูครูมีอะไรอยากแนะนำพวกเราเพิ่มเติมไหมครับ
ได้เลยค่ะ จริงๆก็มีหลายประโยคเลยนะคะ เริ่มจากอันแรกกันก่อนเลยละกันเนาะ เมื่อสักครู่นี้นะครูได้ยินบอกว่าเนี่ยอยากจะขอที่อยู่เขา ถ้าเราต้องการจะขออะไรก็แล้วแต่
ครับ
เราสามารถขึ้นต้นประโยคในการใช้เป็น may I ก็ได้
อืม
ยกตัวอย่าง
May I
เช่น May I help you มีอะไรให้ฉันช่วยไหม
อืม
เวลาลูกค้าเดินมาในร้านใช่ไหมคะ หรือถ้าขอที่อยู่เราก็บอกว่า
อืม
May I have
อืม
your address
อืม
จริงๆ ถ้าเรามีคำว่า please ท้ายประโยคเนี่ยฝรั่งจะคิดว่า
อืม
โอ้โห you are very polite สุภาพมากเพราะฉะนั้น
อ๋อ
โดยปกติตามธรรมเนียมของฝรั่งเขาก็จะใช้
อืม
please please นะคะ หรือถ้าจะบอกว่าคุณจะจ่ายด้วยวิธีไหนสำหรับฝรั่งแล้วไม่ค่อยมี
อืม อืม
คิว อาร์ code สักเท่าไหร่ค่ะ ไม่มีการโอนเงินแบบบ้าน
ครับ
อืม
เรา เขาอาจจะเป็น cash หรือว่าจะเป็นเช็คหรือว่าจะเป็น
อืม
credit card เราถามเขาไปเลยว่า
อ๋อ
Would you like to pay by cash
อ๋
อ
or
อื
ม
credit card อ่ะพอจ่ายเงินเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะต้องขอบคุณเขาเราก็บอกว่า
ครับ อืม
thank you so much แบบนี้ก็ได้เลย แล้วก็
อืม
um, see you later แบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่า
อืม
uh, you know see you later, come again soon ก็ยังได้
อ
อืม
เลยนะคะ หลักๆต้อง
ืม
thank you เขาทุกครั้ง
หรือว่าบางทีผมเคยได้ยินครับครูว่าบางคนเนี่ยเขาบอกว่าแบบ thank you so much and have a good day ก็ มีครับ
Ooh, that's a good point.
อืม
That's a good point. Very good. อันนี้เป็นวัฒนธรรมฝรั่งเลยค่ะ Bye, have a good day.
ครับ
Have a lovely day นะคะ
อืม
เป็นการเหมือนอวยพรว่าขอให้วันของคุณเนี่ยมันผ่านไปได้ด้วยดีนะอะ
อืม อืม
Thank you so much. Have a good day.
อ๋อสุดยอดสุดยอดโอเค เอาล่ะมาถามครูหวานกันบ้างดีกว่าครับ ว่าวันนี้เนี่ยนอกจากนี้ยังมีคำศัพท์อะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
เอาเป็นฝั่งประโยคเด็ดของแม่ค้าก่อนบางทีแบบโอ้โห ลูกค้าต่อเยอะมากแม่ค้าก็อาจจะบอกว่าโอ้ยไม่ลดแล้วนะ ห้ามต่อ
อืม
จริงๆแล้วนะคะ
อืม
ไม่ลดแล้วห้ามต่อยิ่งสุภาพเท่าไหร่ก็ยิ่งดีใช่ไหมคะคำว่าไม่ลดแล้วห้ามต่อนะ
ครับ
ใช้เป็น I'm sorry อ่า sorry ไว้ก่อนนะ I'm so sorry I can't give you any more discount
อ้อ อืม
ค่ะวันนี้เราเรียนกันมาหลายคำมากเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ครูก็หวังว่าคำศัพท์เหล่านี้
ใช่ครับ
แล้วก็ประโยคเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนทุกคน
อืม
เพราะฉะนั้นก็ถ้าดูแล้วก็จดไปด้วย พอไปเจอลูกค้าจริงๆรับรองเลยว่าถ้าทำตามนี้ปังขายดีแน่นอนค่ะ
ใช่ อืม แต่ก่อนที่เราจะล่ำลากันในฐานะแม่ค้าให้พูดอะไรกับสุดยอดลูกค้าในวันนี้ดีกว่า
วันนี้ส่วนตัวก็คือขอบคุณครูหวานมากเลยนะคะครูหวานให้ความรู้เยอะมาก
ครับ
หวังว่า
อืม
น้องๆ แล้วก็ตัวแม่ค้าเองเนี่ยก็จะเอาความรู้เนี่ยไปใช้ต่อในต่อต่อไป
อืม ใช่ครับ วันนี้พวกเราทั้งหมดขอตัวลาไปแล้ว เจอกันใหม่ครั้งหน้า เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรในรายการ Sayitplease รายการที่เรานี้ให้ทุกคนพูดภาษาอังกฤษผิดไม่ว่าขอแค่กล้าใช้และไม่อายก็พอลาไปแล้ว บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ